สวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของโทรศัพท์ Realme เจ็ด ห้าจี นะครับผม ก่อนอื่นเราก็ มาแกะฝาหลังก่อนนะครับผม ก็จะใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เป่า แล้วก็ค่อยๆแกะตัวฝาหลังนี้ออกก่อนนะครับ มันจะมีกาวอยู่ตรงบริเวณตรงกลางด้วยนะครับ พยายามอย่างงัดนะครับผม ครับผม ตอนนี้นะครับ
ไม่
ก็ ออกแล้วนะครับ ระวังฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งทาง ที่มันมีสแกนลายนิ้วมือนะครับ ระวังมันตัด เวลาเรางัดเนี่ย ระวังตัว ที่งัดเนี่ยนะครับ ที่เปิดเนี่ย มันจะไปงัดตัวสแกนขาดนะครับผม นี่นะครับเห็นไหม แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาถอดเอา น็อตออกให้หมดนะครับก็จะมีตัวนี้ ตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็ ด้านนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็มันจะมีอยู่ใต้กล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ไขน็อตเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ มาเอา ถาดใส่ซิมการ์ดออกนะครับผม นี่ครับใต้ ฝาครอบกล้องนะครับมันจะมีน็อตอยู่นะครับพยายามงัดออกให้ได้นะครับ มันจะมี จะมี จุดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับมันเป็นร่องอยู่ ให้ค่อยค่อยงัดนะครับผม เพื่อเอาตัวฝาครอบกล้องออกนะครับ นี่นะครับเราก็เอาฝาครอบกล้องออกได้แล้วนะครับ แล้วก็ไขน็อตอีกหนึ่งตัวนะครับ เสร็จแล้วก็มา แกะด้านหน้านะครับ เพื่อเอาตัวโครงนี้ออกนะครับให้แกะจากฝั่งที่ไม่มีตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับ นี่ครับ ค่อยๆลูดไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ แล้วก็ เอาตัวสแกนลายนิ้วมือออกนะครับ นี้ระวังด้วยนะครับ ก็มาถอด ตัวสแกนลายนิ้วมือแล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับผม เสร็จแล้วก็ มาแกะพลาสติกออกนะครับ เพราะตัวพลาสติกนี้เราจะต้องเอาไว้นะครับ เราจะเอาแค่ฐานออกเฉยๆนะครับผม งัดตัว สติ๊กเกอร์สีฟ้า เอ้ยไม่ใช่ สติ๊กเกอร์สีเขียวนี่นะครับ ขึ้นนะครับ แล้วก็ดึงเอาแบตขึ้นนะครับผม โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาแบตออกแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นโมเดลแบตนะครับของ Realme เจ็ด ห้าจี นะครับ นี่นะครับ บี แอล พี แปดศูนย์เจ็ด นะครับผม อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับ นี่นะครับ บี แอล พี แปดศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็ ทำการติดตั้งเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้ก็ ติดตั้งแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ ติดตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับผม โอเคครับ ติดตั้งตัวสแกนลายนิ้วมือเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาติดตั้งตัวฝาครอบนะครับผม หรือว่าตัวโครงนะครับ เราจะต้องติดตั้งฝั่งตัวสแกนลายนิ้วมือก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างยากนะครับ เมื่อใส่โครงเสร็จแล้วนะครับ ก็มาใส่น็อตนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดคราบกาวทั้งหมดนะครับ รวมถึงฝาครอบกล้องนี้ด้วยนะครับผม โครงนะครับ ต้องเช็คดูให้ดีนะครับ ว่ามันลงแนบสนิทหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมันสนิทเนี่ย เราจะไม่สามารถใช้เล็บจิกลงไปได้อีกนะครับ เมื่อทากาวติด แล้วก็ปิดฝาหลังแล้วนะครับ ก็ให้ใช้ยางรัดนะครับผม ก็มัดให้เยอะที่สุดนะครับผม ให้มัดแนวนี้ก่อนนะครับ แนวยาวนะครับผม นี่นะครับ มัดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมก็จะชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วยในตัวนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาแกะยางออกนะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้ชาร์จได้อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังไม่เต็มดีนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ